เส้นทางค่ะ ที่จะเข้าไป น้ำท่วม เราจะลุยนะคะ ลุยน้ำ
ตอนนี้ต้องเก็บไว้
ใช่ครับ
ต้องเก็บแล้ว
ต้องเก็บเลย
ลกหน่อย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณศักดา
มีคนมาซื้อไปบ้างยังครับ
โอ้
มีอยู่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อ แก แกบอกว่า แกรู้ชื่อแล้ว แกบอกชื่ออะไรนะคะ
ธนกัน
ธนกัน
เฮ้ยผมยังไม่ได้เอาตังค์มานะ
อืม
มาหาผลเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พรรณภาขาเลาะนะคะ พาทุกคนมาที่อำเภอพนมสารคามนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดง ดงบอนนะคะ อันเนี้ยเรายังไม่แน่ชัดนะคะเนาะว่าเป็น เป็นชื่ออะไร แต่ก็อยากจะถามนะคะ เพื่อนๆทุกคนท่านไหนที่รู้นะคะ ก็แนะนำเข้ามาหน่อยแล้วกันนะคะว่า เอ่อ ต้นเนี้ยเขาชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะ รู้ก็ช่วยแนะนำเข้ามาหน่อย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ลักษณะของเขาอะเป็นยังไง แต่บอกเลยเขาสวยมาก แล้วพี่ที่เขาปลูกไว้นะคะ ปลูกมา สามสิบ ปีแล้ว แต่ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันใช่ไหมคะ <laughs> คนปลูกก็ไม่รู้ชื่อนะคะ ก็เลยวันนี้เราก็เลยขอเข้ามาชมนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศเนาะไปฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้มาชมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้นะคะนี่ ก็คือต้นของเขาจะประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เป็นเขาเรียกก้านแดงนะคะ ก้านของเขาเนี่ยจะแดงนะคะ ใบก็จะเป็นสีชมพูกระดูกชมพูนะคะ แล้วก็จะมีหูด้านบนเนี่ยจะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ นี่ ส่วนนี้เป็นใบใหญ่นะคะ นี่คือใบใหญ่มาก ฝากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ช่วยแนะนำเข้ามาหน่อยเนาะ ก็อยากจะรู้ชื่อจริงๆ เพราะว่าถ้าเราเอ่ยชื่อไปถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ สวยนะ เดี๋ยวจะให้ดูใบที่ออกมาใหม่นะคะ ขออนุญาตจับหน่อยนะ นี่ จะเป็นชมพู เข้มๆนะคะ มีหลายกระถางนะคะ เนี่ย หลายกระถาง ก็มีแยกไว้ ปลูกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ อย่า โอ้ย เดี๋ยวนะคะ อยากจะให้เห็นกระถางต้นนี้นะคะ นี่ ใบนี้นะคะ เหมือนกับเขาฮาร์ปด้วย เห็นไหมคะ เขาฮาร์ปด้วย สวยนะคะ นี่ ใบนี้สวยมากเลย ก้านใบ นี่นะคะเป็นสีนี้นะคะก้านใบเอ่อขอชมใต้ใบไม่มีหูใต้ใบไม่มีหูนะคะขอย้ำใต้ใบไม่มีหูกระดูกชมพูนะคะเจ้าของบอกว่าชื่ออะไรนะคะ
ธนกัน
ธนกัน
เขาว่ามาเขาบอกมา
เขามีคนเขาแนะนำมานะคะว่าชื่อธนกันนะคะแต่อันนี้พรรณภาก็ไม่รู้เนาะว่าชื่ออะไรจริงแท้หรือเปล่านะคะก็ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆด้วยนะคะผู้ที่รู้นะคะแต่บอกเลยว่าสวยมากค่ะนี่นะคะโอ้
อะไรนะธนกันนะ
ธนกันค่ะอันนี้ก็สวยนะเนี่ยอันนี้คือ
อันนี้ไม่ออกแบบ
อุ้ยนี่มีดอกด้วยนะคะนี่มีดอกแล้วอันนี้เหมือนกับผสมเกสรแล้วเหรอคะผสมกับตัวไหนคะเนี่ย
ผสมกันเอง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะผสมกันเองแต่ขอชมว่าผสมกับตัวไหน
เอาผสมเออดูในคลิปว่าผสมตัวผู้กับตัวเมียในดอกเดียวกัน
อ๋อ
ลองตามลองทำตามเขาดู
แกในดอกเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อผสมในดอกเดียวกันนะคะอันนี้คือใบที่ไม่โดนแดดใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนั้นไม่โดนแดด
อันนี้ไม่โดนแดด
ถ้าโดนแดดลำไรมันจะออกเป็นสีแบบนี้
อืมเนี่ยค่ะ
แต่แดดแย่นะก็เหี่ยว
อ่าตอนนี้นะคะก็เจ้าของอ่ะจะปล่อยอยู่นะคะตัวนี้นะคะเอ่อไม่ส่งออนไลน์
ไม่ไม่
ไม่ส่งออนไลน์นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดความเสียหายแนะนำท่านไหนที่อยากได้นะคะติดต่อเข้ามาแล้วก็นัดรับจะดีกว่านะคะก็พิกัดอยู่ที่อำเภอเอ่อพนมสารคามนะคะความสวยนะคะนี่สวยจริงๆบอกเลยนะคะพรรณภาขาเลาะบอกว่าสวยมากสวยจริงๆค่ะตอนนี้มีอยู่ประมาณนะคะ
เขามารีวิวแล้วนะ
ประมาณเอ่อห้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตอนนี้นะคะกระถางใหญ่ๆก็มีประมาณสักสิบกระถางนะคะแล้วก็กระถางเล็กๆนะสำหรับมือใหม่นะคะกระถางเล็กๆมีนะนี่กระถางนะคะที่เป็นลูกเนาะอันนี้เป็นไม้แคะหน่อถูกไหมคะ
คนดูก็เป็นหมื่น แยกหน่อ
ค่ะแค่หนอ
เป็นไม้แยกหน่ออ่าเป็นไม้แยกหน่อนะคะไม่ได้ไม่ได้ผ่าหัวไม่ได้อะไรนะคะก็มีกระถางเล็กๆก็มีนะคะแต่ว่าไม่มีส่งออนไลน์นะคะ
ส่งไปบุรีรัมย์ต้นเล็กต้องใส่ขวด
เจ้าของ อ่า นี่เจ้าของนะคะ <laughs> แนะนำหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโสพินค่ะ
โสพินนะคะ
ค่ะ
อืม อันนี้คือปลูกมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบปีค่ะ
สามสิบปี โอ้ คน คนชอบ อันนี้ปลูก
ค่ะ อันนี้ชอบ ชอบ
ชอบ
ชอบปลูกต้นไม้
ค่ะอันนี้ได้มายังไงคะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่า ไปไหนแล้วใครให้มาอยู่ อยู่หน่อเดียวก็เลยมาเลี้ยงไว้
อ๋อมีคนให้มาด้วยนะคะ
ค่ะ นานแล้วตั้งแต่สมัย ลูกเล็กๆ
อืม ค่ะ โอ้ เป็นคนชอบปลูกอยู่แล้วนะคะทีนี้ก็ปลูกสะสม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ขนาดนี้ พร้อมปล่อยไหมคะ
ก็พร้อมปล่อยแต่จะต้องเอาต้นไว้ทำแม่บ้าง
ค่ะ แล้วมีราคาในใจหรือยังคะ
อ๋อ ยัง <laughs> ต้องแต่แล้วแต่ละต้น
ยัง ประมาณเท่าไหร่ได้ไหมคะ เผื่ออยากรู้ราคาหรือว่ายังไงจะ
อ๋อ อ๋อ ประมาณเหรอ
ต้นใหญ่สุดเลยใช่ไหมคะ
อันนั้นต้นแม่
ค่ะ ต้นแม่ใหญ่สุดเลย ถ้า
ต้นแม่สองกระถาง
ค่ะ ต้นแม่ใช่ไหม สองกระถางนี้นะคะ
กับอ่าสอง
อันนี้มีหัวทุกต้นไหม
อ่ามีทุกต้นค่ะ
เอออยากบอกนะคะ มีหัวทุกต้นเนาะ นี่นะคะ แล้วกระถางนี้มี มีหลายต้นมาก มีต้นเล็กขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนคุณ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ ขอโทษนะ นี่จะให้ชมนะคะ มี
แต่อันนี้อันต้นนี้เขาจองแล้วแปดพันห้า ต้นใบฮาร์ฟน่ะ
นี่นะคะ มีต้นเล็กนะ มีต้นเล็กเยอะเลย
วันนั้นปล่อยไปสอง ไปเพชรบุรีไปแล้วสองกระถาง
อืมเขามาเอาไหม
ต้น เขามาเอาเอง
มารับเองใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
ต้นนี้จองแล้ว
อ่าต้นต้นใบฮาร์ฟจองแล้ว
ต้นนี้จองแล้วนะคะต้นใบฮาร์ฟเขาจองไปแล้วนะคะ
อืม
แต่ยังไม่มารับนะคะ จองไปที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เจ้าของอยู่ไหนไม่รู้นะคะ แต่พรรณภา ขาเลาะมาแอบส่องของคุณแล้วค่ะ แล้วก็มีหลอดขึ้นหนึ่งหลอดนะคะ ตอนนี้มีหกใบแล้วก็หนึ่งหลอดนะคะ สวย ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวยเนี่ย มีห้าใบ อ๋อ
ไปปลูกเผื่อแม่แม่ไม่สูญพันธุ์แม่จะได้ไปขอคืน
ได้เลย
ค่ะอันนี้คุณแม่แบ่งปันให้นะคะ
<laughs> ฮะ
อืม
หนึ่งต้น แต่เฮียก็รีบรับเลยนะ ทำไมเฮียเป็นคนแบบนี้
<laughs>
ขออนุญาต ขออนุญาต
อ๋อ
แล้ว เอ่อ แล้วเฮียมีอะไรจะมาแบ่งปันคุณแม่บ้าง
ไม่มีอะไรมาเลยครับมาส่งงาน
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมีชายชนจะแบ่งมาให้คุณแม่ดีกว่าเนาะ เออ
คุณแม่มียายชนยัง
ยัง
ยังไม่มีนั่นไง
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไอ้นี่เพราะ ร้อยเก้าสิบต้นต้นน้อย
ต้นต้นนี้
ไม่ไม่
อันนี้ อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ไซส์เดียว
อันนี้อันเดียวกัน
คุณแม่ อันเดียวกันเหรอคะ
อันเดียวกันลูกมัน อันนี้เอามาเลี้ยงไว้
ลูกอ๋อ มีลูกๆเต็มเลย
ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้เหลือสองต้น
อันนี้อ๋อ
ต้นเล็ก
แล้วอย่าง อ๋อ อย่างพวกนี้ก็มี
อันนี้เพาะเม็ด ไม่รู้มาเม็ดบ้าง
เพาะเมล็ด
หัวบ้าง
อ๋อ ก็มีนะคะ มีอย่างอื่น ก็เพาะ
ซื้อมาผ่า
ซื้อมาผ่าปนกันไปนะคะ สาวน้อยป่าแป้งก็มีนะเนี่ย
คนชอบปลูก
สาวน้อยป่าแป้ง ใครยังไม่มีอยากได้ก็ทักมาค่ะ
ไม่อยากขายออนไลน์เพราะสงสาร
ให้เบอร์เลยค่ะ ถ้า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
สี่เก้าหกหนึ่ง
สี่เก้าหกหนึ่ง นะคะ คุณแม่อะไรคะ
ชื่อสาวค่ะ
คุณแม่สาวนะคะ ติดต่อมาได้เลย
บอลหายาก
บอนหายากนะคะ เป็นบอนโบราณที่สะสมมาแล้วนะคะ ที่ปลูกมาอย่างเดียวนะคะ ก็ สามสิบ ปีนะคะ บอกเลยว่าสวยค่ะ สวยจริงๆ ก็มีฟอร์มกอนะคะ ก็กอใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ แต่พรรณภาขาเลาะก็ไม่ได้เก็บฟอร์มใหญ่ไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ เงินในกระเป๋านะคะ ไม่ถึงนะคะ <laughs> เราก็ได้แต่ฟอร์มเล็กๆไปนะคะ ไปเลี้ยงเพื่อสะสมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ คุณแม่เขาเลี้ยงไว้ยังไงนะคะ ก็มุงสแลนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ ก็เลี้ยงมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วค่ะ คุณแม่บอกนะคะว่าถ้ามันโดนแดดมันก็จะกัดสีออกชมพูนะคะ แล้วแต่ว่า เอ่อ ถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสน่ห์จันแดงนะคะ คุณแม่ก็ปลูกนะ แต่เผอิญว่าไม่ด่าง <laughs> ก็แต่ก็สวยอยู่นะนี่ มีปลูกอย่างอื่นก็มี อันนี้เฟิร์นใช่ไหมคะเนี่ย เฟิร์น
เฟิงข้าหลวง
เฟิร์นข้าหลวงใหญ่มาก ถ้าจะอยู่บริเวณอย่างนี้ก็จะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสวยๆหน่อย บรรยากาศดีมากเลย ร่มรื่นมากค่ะ เอ่อ อันนี้เป็น เอ่อ ชวนชมนะคะ ชวนชม โอ้เนี่ยเยอะเลย คุณแม่ก็ปลูกชวนชมเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ ใช่ไหมคุณแม่
ตอนนี้ไม่ได้ตกแต่งเลย
เลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้ดอกซ้อนด้วยนะคะเนี่ย เออ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน มีชวนชมให้ชมด้วย อ๋อ อันนี้ที่คุณแม่แยกออกมา นี่ นี่ มันก็สวยนะคะเนี่ย สีเขียว เขียวอย่างเงี้ย เขียวมีลายด้วยสวยนะคะ
หนูไม่เอาเอาด่างไปให้เนาะ
ดูดิ
ค่ะ
เอาโยนหลังไปแล้วกันนะ
ค่ะ คุณแม่ตัดให้ โอ้ย อันนี้ก็สวยนะคะ
อันเดียวกัน
นี่แหละ
นี่ แล้วมีงาช้าง โอ้โห ต้นมันเริ่มเลยค่ะ ทุกคน โอ้โห งาช้าง นี่นะคะ สวยมากอะ่ะ ซ่อนอยู่นะคะ เราก็ตาดี เราก็มีงาช้างสวยมาก อันนี้เป็นว่านสี่ทิศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สีชมพูอุ้ยคุณแม่ให้หัวด้วยอุ้ยคุณแม่อันนี้เรียกอะไรคะเนี่ย
เอา
เนี่ย อันนี้
อันนี้
เรียกอะไรคะเนี่ย
ห่อเงินห่อทอง
ห่อเงินห่อทองอุ้ยสวยค่ะนี่นะคะ คุณแม่เขาเลี้ยงต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ เนี่ย โอ้โห เลี้ยงแบบชุ่มชื่นอะ
ลบ
เป็นยังไงคะความสวยของ ของชื่ออะไรนะ
ธนากา
ธนกันนะคะเอ่อธนากันนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่เห็นเนาะอยากได้นะคะ หรือว่า ก็ติดต่อเข้ามานะคะ เบอร์คุณแม่ตามเบอร์โทรที่ให้นะคะ จะทิ้งไว้หน้าคลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะ เบอร์โทรนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาเลยได้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะ ราคาต่อรองกันเองนะคะ วันนี้พรรณภาขาเลาะแค่พาทุกคนมาชมนะคะ แล้วก็บอกพิกัดไว้นะคะ อยู่ตำบลบ้านช่องนะคะอำเภอพนมสารคามนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปต่อไปของพรรณภาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ